สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ NanaSarina ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะนานาก็จะมาพูดถึงลิปซอง เซเว่นอีเลฟเว่น ค่ะ ทำไมต้องเป็นลิปซอง เซเว่นอีเลฟเว่น ก็เพราะว่าดิฉันเป็นแฟนตัวยงของ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจที่จะไปซื้อตามห้างเดินห้างอะไรเงี้ย ขี้เกียจออกรถติดเนาะ และวันนี้นะคะนานาก็จะมารีวิวทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะคะ เป็นรุ่นที่ดิฉันซื้อใช้ตลอดซื้อซ้ำตลอดเอามาแบบว่า ทาแก้มได้ทาปากได้ แล้วก็ราคาถูก อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันที่หนึ่ง รุ่นที่หนึ่งที่นานาใช้แล้วก็ชอบมากก็คืออันนี้ค่ะ เป็นนามิเมคอัพนะคะ รุ่น Bubble Tea นานาใช้สี สี่ศูนย์สอง คือเขาจะเป็นสีนวลๆเนื้อ matte กำมะหยี่ มันส้มๆนวลๆนะ มันดี มันดีต่อใจมากเลย มันดูไม่แรง ดู สวย อ่ะเดี๋ยวสวอชให้ดู อันนี้ฉันเปิดไปใช้ไปหลายทีแล้ว แล้วก็มันดีมาก เออเออ สีนี้เธอ มันดี อ่ะลองทาปาก ดิฉันเป็นคนปากคล้ำนะคะ เพราะว่าเป็นคนผิวสีสองสีผิวคล้ำ แล้วก็ อืม สวยเลย เห็นไหมคะ สวยเลย คือดิฉันไม่ได้แต่งหน้าอะไรเนาะ แค่ทาลิปสติกแล้วก็ สวยแล้ว งงไหม อันนี้คือ number one ในใจที่ใช้ตลอด ใช้ ใช้ได้ everyday look ใช้ได้ทุกวันเลย สีไม่แรง แล้วก็ สวย แล้วรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาบอกว่าเม็ดสีแน่นไม่ติดแมส คือเราทาไปสักพักอะ แล้วรอให้มันเซ็ตตัว รอให้เขาแห้งสักพักหนึ่งนะ คือสีน่ะ หลุดออกมานิดเดียว ก็นิดนึงอะมันก็หลุดแล้วแหละ แต่มันก็นิดนึง แต่มันดี มัน สวย โอเคค่ะ ไปลบปากมาเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ สี number two ในดวงใจก็คือ ยังอยู่กับแบรนด์เดิมนะคะ นามิเมคอัพนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนรุ่นเป็นรุ่น So Chic นะคะ รุ่นนี้ อันนี้นานาเคยรีวิวไปแล้วตอน Everyday Look เนาะ แต่ว่าคนละสีกัน อันนั้นเป็นสีเบอร์หนึ่ง ส่วนอันนี้เป็นสีเบอร์สองนะคะ ซึ่งสีเบอร์หนึ่งนี่เขาจะเข้มกว่า เป็นสีแดงเข้มเลย ส่วนสีเบอร์สองจะเป็นสีแดงออกส้มๆนวลๆ เรามาสวอชให้ดูก่อนนะคะ เห็นไหม เป็นแดงนวลๆ ไม่ได้แดงแบบแดงจ๋า แดงสวย อันนี้นาใช้ตอนแบบ งานงานกลางคืนนะคะ งานผับ งานปาร์ตี้ โอเคค่ะ อืม สวยนะ สีนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากอยากทาปากแดงแต่ว่าไม่อยากแดงตะโกนนะคะ จะเห็นว่าปากก็ยังมีความฉ่ำๆนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะเป็นเอ่อ Moisture Matte Lip and Cheek ทาปากทาแก้มได้แล้วก็เป็น Moisture ด้วย สวยนะคะ สีนี้ อันนี้เป็นสีที่สองในดวงใจที่นาชอบใช้ แล้วก็ถ้าเราทากลางวันแล้วก็แค่แตะๆนิดนึงเพื่อแบบไม่อยากจะให้มันแดงมากก็แตะๆแตะๆไปก็เกลี่ยๆก็สวยได้ ค่ะต่อไปนะคะมาถึงลิปซองเซเว่นในดวงใจของนาง number สามนะคะ number three อันนี้นะคะเป็นยี่ห้อสมูทโตนะคะ อันนี้เขาเป็นรุ่นอะไรเนี่ย สมูทโต all day velvet lip นะคะ สี่ห้าศูนย์หนึ่ง สีนี้นะคะจะเป็นสีออกแนวส้มๆ เพราะว่าช่วงนี้เขาฮิตอะไรอ่ะ วาย ทู เค วาย ทู เค อะไรแบบนี้เนาะ แล้วเขาก็จะเน้นแบบแต่งสีจัดๆ ตาจัดปากจัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วสีนี้ก็คือจัดมากเป็นสีส้ม ส้มจัดเลย เดี๋ยวเรามาลองสวอชกันดูนะคะ คือมันเป็นสีส้ม ส้มจ๋าเลย ลองดูนะคะ คือถ้าทาสีนี้เนี่ย ถ้าหน้า ถ้าตาเธอไม่ถึงนี่มันตุยนะ ต้องแต่งตาจัดๆ ให้ได้เท่าปากจัดๆนะคะ โอ้โห ส้มจ๋ามาก แล้วก่อนในการทานะคะ ดิฉันก็จะไม่ ไม่ไปอย่างนี้แน่นอน เอานิ้วเกลี่ยๆตรงนี้ให้มันแบบว่า นัวๆนิดนึง เห็นไหม สีส้มจ๋ามากแก แล้วสีเขาจัด สีแรงมาก สวย อันนี้แนะนำเลยค่ะ สำหรับตอนนี้กำลัง กำลังเทรนอินเทรนมาก แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนแบบ ชอบสีส้มแต่ไม่อยากให้มาจัดไป อันนี้นานาก็มีเทคนิคก็คือไปเอาตัวนี้มาเสริมนะคะ ไอ้รุ่นที่เรารีวิวไปอันแรกก็คือ Bubble Tea ของ นามิเมคอัพ เดี๋ยวนะทาให้ดู อันนี้เราทาด้านในทั่วปาก แล้วก็อันนี้เติม Bubble Tea ก็สีชานมไข่มุกเนาะ นวลนวลนัวนัวสวยเลย นี่ก็จะซอฟต์ลงมาหน่อยแต่ก็สวย โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวลิปซองในดวงใจของนานานะคะ ที่นาซื้อมาจาก 7-11 นะคะราคาก็แค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ประหยัดแล้วก็หาซื้อง่ายนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์ ร้อย สองร้อย สามร้อยเพื่อซื้อลิปที่เรา ใช้ครั้งสองครั้งแล้วเราก็เบื่อสีเราก็ต้องซื้อใหม่ อันนี้ก็ส่วนตัวความคิดเห็นของนาก็คือว่าดิฉันเลือกซื้อลิป 7-11 เพราะมันถูกกว่า แล้วเราก็เปลี่ยนสีได้ตลอดเวลา แล้วดิฉันก็ขี้เกียจไปเดินห้างด้วยหาซื้อง่ายนะคะ ที่นานารีวิวนี้ก็มีทั้งสามรุ่นนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบที่นานารีวิวก็ไปหาซื้อแล้วก็ มาลองใช้กันได้นะคะดิฉันไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆจากสินค้าตัวนี้นะคะ แต่ว่าความชอบส่วนตัวแล้วก็อยากจะแบ่งปัน อยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะนานาต้องลาไปก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนไปรบกวนเพื่อนกด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดไลค์ ให้นานาด้วย ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ